เปิดภาพมาก็พาเดินป่าอ้อยสวยงาม ชมบรรยากาศ ตอนสายๆมาทักทายทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน วันนี้เดินป่าอ้อยสวยงาม พาชมป่าอ้อย ตอนสายๆของวันใหม่ มาทักทายทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนวันนี้ ขอให้โชคดีมีชัยมีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำรวยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ จงเป็นของท่าน ทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ เจริญพร พาชมบรรยากาศตอน เช้าวันใหม่ที่ปางกลางป่าอ้อย เอาพาชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา บรรยากาศสวยแบบบ้านเรา สวยงามสวยงาม ชมบรรยากาศแบบบ้านๆ แบบบ้านเฮาพี่น้อง สวยงามสวยงามธรรมชาติ บรรยากาศกลางป่าอ้อยสวย เปลี่ยนบรรยากาศ ที่กลางป่าอ้อย บรรยากาศสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา บรรยากาศตอนเช้าๆ ชมบรรยากาศ มาทักทายทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเอหา เดินป่าอ้อยทะลุออกทุ่งนา ป่าอ้อยทะลุออกจากทุ่งนา พาชมป่าอ้อยสวยงามธรรมชาติ ชมบรรยากาศ บรรยากาศกลางป่าอ้อยสวยงาม มาทักทายทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ทุกคน เอาพาลงทุ่งนาก่อน ทุ่งนาสวยงาม ตอนนี้จะป่าอ้อยพี่น้อง เดินชมบรรยากาศ ทุ่งนาสวยงาม ธรรมชาติ โอ้ ก็ยังไง พาชมต้นยาง ต้นยางนา พาชมต้นยางนาใหญ่ ยางนาใหญ่พี่น้อง เอา เบิ่งเอา บรรยากาศสวย มีต้นยางนา สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติ โอ้ งามครับพี่น้อง ยางนา ยางนา ธรรมชาติ <coughs> เดินทุ่งนาสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ธรรมชาติแบบบ้านบ้าน อ้าว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน เสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วย เสียงไม่ค่อยดี เอา ชมบรรยากาศแบบบ้านนอกเฮา บ้านนา สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติ โอ้ ป่าอ้อยพี่น้องคุณนะ บรรยากาศป่าอ้อยสวย สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ขอบคุณที่มารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีความสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำรวย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ สารสมบัติ จงเป็นของท่านทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ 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 เจริญพร